ก็เหลี่ยมที่สองของทีมงานบางแก้วแล้วครับสกอร์นำอยู่นะครับเหลี่ยมแรกแพ้ไปแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
ห้าต่อสอง
ฝั่งนู้นเป็นพัฒนาการสามสิบสองครับตู่ตักเบาๆยกขึ้นมาเล่นเองนะครับ ปาดง่ายๆนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนทรงนะครับ สกอร์พัฒนาการสามสิบสองตามอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อห้า
สองต่อห้าครับตู ไล่หน้าซ้ายมาเปิดหัวได้ครับดูบะยกขึ้นไปต่ำแล้วครับเตะแก้ไปโอ้โหดีนะครับ
เป็นส่ง
ลูกยกนี่ยังไม่คงที่นะจะเปลี่ยนตัวลงมานะครับ จากเจ้าตีนะครับเป็นบะนะครับโอ้โห ลูกชงยังคล้ายๆกันเลยนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
ห้าต่อสองครับนกบางแก้ว พลิกเน็ตไปครับตู่ตักหลังเท้าโรยขึ้นมาตอนไหนต่อยตีหัวเอานะครับตักติดหลังเท้านะครับ โอ้โหเตะเอาเตะเอานะครับ
กีฬาเปลี่ยนข้างนะครับ
สกอร์หกต่อสองนะครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของบางแก้วอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม
เวทเล็กๆครับแต่ว่า สนุกดีนะครับ
หกต่อสอง
หกต่อสองครับ จุดผู้ไปครับเอาครับทนายต่อยยืนพิงเน็ตแล้วลูกทำยังไงเตะแล้วครับ โอ้โหลูกทำครับหลากหลายครับทนายต่อยนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนทรงครับ ไม่รู้ว่าจะเตะจะเขียวจะหัวนะครับทนายต่อยนะครับ
กีฬาพร้อม
สองต่อหกครับ
สองต่อหก
เข้าช่องมาอ๋อล้นไปนะครับก็ฉอกไปนะครับตูตั้งลำแล้วปาดนะครับติดเกี่ยวนะครับ
ได้แต้ม
ได้แต้มครับพัฒนาการสามสอง ฝั่งนี้ก็เป็นตัวยกเอ้ยเป็นตัวทำทั้งสองตัวเลยครับ
กีฬาพร้อม สามต่อหก
สามต่อหกครับ มาหน้าขวาบ้างครับหลุดแล้วครับ
ได้แต้ม
ได้แต้มนะครับ
อยู่ที่กรรมการครับ
สวัสดีน้องแจ็คด้วยนะครับเอาเบรกเกมนะครับทีมงานบางแก้วนะครับ เอาครับต่อครับ
สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับยังเป็นเกมเสิร์ฟของพัฒนาการอยู่นะครับ โรยไปตรงไหนครับ โอ้โหพลิกลงฝั่งนู้นนะครับ
เป็นส่ง
ลูกยกครับ เกมเสิร์ฟครับบางแก้วครับ
กีฬาพร้อม หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ สวัสดีครับโปลางนะครับก็ทักทายด้วยนะครับน้องโจ๊กนะครับเกี่ยวได้ครับดูบาสดันเข้าไปโรยขึ้นไปล้นขึ้นไปโอ้โหล้นไม่ถึงครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ
สี่ต่อหก
แม่น่าเสียดายนะครับไม่ได้แต้มนะครับ สี่ต่อหกครับ ไล่มาที่นกครับเปิดหัวครับ ดูบะไปไหนครับชง เตะแก้ไขดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง ฝั่งนี้ก็จ่ายลูกเสิร์ฟกันดีครับ ต่อสี่
หกต่อสี่ครับ โอ้ลูกมงทนายต่อยครับ กำลังสูสีครับใช่ครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ หลุดอีกแล้วครับต้องเตะ ติดหลังเท้าอ่ะ โอ้ติดเกี่ยวทนายต่อยนะครับ ลูกทำประมาทไม่ได้นะฝั่งโน้นนะครับ
กว่านี้เด็ดขาดกว่านี้เอาไหมไหม
เอาไล่มาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นห้าต่อหกครับ แม่เมื่อกี้หกต่อหนึ่งนะครับ
ห้าต่อหก
หยอดหยอดครับ ไปเปลี่ยนท่าอีกแล้วครับโอ้โหนกบางแก้วนะครับแต้มเท่ากันแล้วนะครับ ความชัวร์ครับโอ้โห เอาครับกลับเข้ามาสู่เกมครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
หกเท่ากันแล้วนะครับ พัฒนาการสามสิบสองครับ จี้มาที่ตัวยกครับ โรยขึ้นไปครับล้นอีกแล้วครับ ตามถึงนะครับลูกนี้ เป็นเกมเสิร์ฟของบางแก้วบ้างนะครับ หกต่อหกครับ เอาธนาต่อยเปิดหัวครับดูลูกยกครับ เตะไปครับขึ้นนำอีกครั้งครับบางแก้วครับ ตัวยกล้นไปนิดนึง คิดเร็วเกินนะแต่ก็อ่อนซ้อมนะครับ ไม่ได้ซ้อมนะครับ บางแก้วนะครับ ชั่วโมงซ้อมไม่ค่อยมีครับสนามเขาไม่มีไฟนะครับเตะในป่ากฐินนะครับ
ต่อหก
เอาครับเจ็ดต่อหกครับ โยงมาครับทนายต่อย ลูกทำอะไรตีหัว โอ้โหสุดยอดนะครับ ฝั่งนี้เตะเอาเตะเอานะครับ
หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ ตัดยอด มาครับ
ออกได้แต้ม
โอ้เกือบไปแล้วนะครับลูกนี้นะครับ โอ้จับลูกไม่นิ่งเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
เจ็ดเท่ากันครับ
เจ็ดต่อเจ็ด
โดนลูกเสิร์ฟป่วนไปหมดเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ยกได้ก็เตะได้นะครับ
เจ็ดต่อเจ็ด
เกมเสิร์ฟนกบางแก้วครับเจ็ดเท่ากันนะครับ เข้าช่องไม่ออกกลางไปเลยออกหลังนะครับ
แต้มเปลี่ยนส่ง เจ็ดต่อเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดนะครับตู่พัฒนาการครับ ไล่มาที่นกครับเปิดหัว ยกขึ้นไปสวยครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดครับ ตัดยอดครับทนายยังไงครับ ล้นไปนะครับ
ได้แต้ม
เอาหนึ่งแต้มขึ้นนำอีกครั้งครับบางแก้วนะครับ คู่ไหนก็ได้ฮอตลุ่งข้ามเขียวให้ว้า โหดเกินนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับนำได้ไม่นานนะครับบางแก้วนะครับดูทนายต่อยกสวยครับ
เปลี่ยนส่ง
ยกสวยก็ทำง่ายนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ มาขวาครับบ๊ะ โอ้โหไล่ทันไหมตู ไล่มานะครับทนายต่อยตีหัว ออกหลังนะครับ เกือบไปแล้วนะครับ แปดต่อเจ็ดครับ ไปหาตู่ครับบังคับให้ทนายต่อยทำครับ
ได้แต้ม
เอาละครับท่าแกเยอะนะครับโอ้โหลูกทำเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่โดนนะครับปาดพลิกมาเปลี่ยนเหลี่ยมเป็นปาดนะครับปาดไม่โดนนะครับทนายต่อยนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ก็ดีได้แต้ม
แต่ก็ดีลงเส้นเลยครับทนายต่อย โอ้โห ก้มหลบครับลูกนี้
สิบต่อเจ็ด
เอาเสิร์ฟต่อครับบางแก้วครับ โรยไปครับทนายต่อยทนายต่อยต้องรอทำแล้วทนายต่อย โอ้โห ลูกมันไม่ถึงนะครับ ทนายต่อยนะครับ ไปขึ้นแท่นแล้วครับบางแก้วครับ เอาชนะได้หรือเปล่านะครับยังเหลืออีกแต้มหนึ่งครับยังมีโอกาสเหมือนกันนะครับพัฒนาการสามสิบสองนะครับ
กีฬาพร้อมแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ จี้ไปที่ตู่ครับปล่อยเลยครับไม่ให้ทนายต่อยทำแล้วนะครับ
เปลี่ยนส่ง
อ้าวยังล็อกไว้ได้นะครับ มาดูเกมรับบ้างครับบางแก้วนะครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ หมาซ้ายครับเอาแล้ว
ได้แต้ม
แบกช่องกลางนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ พัฒนาการสามสิบสองนะครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ มาหน้าขวาครับบะ โรยไปสวยครับ
เปลี่ยนส่ง แต้มเดียวเกม
มาดูแมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับ
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปด โรยไปไม่ถึงหลังนะครับ ตู่ลากเองครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้ล้นมานะครับ
ต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ ตัดหน้าขวา โอ้ตายลูกเสิร์ฟครับสองแต้มแล้วนะครับ
ได้แต้ม
จากเจ็ดเป็นเก้าแล้วนะครับ คนเยอะไหมแอดนะครับคุณต้อมสุขสำราญครับ ก็ถือว่าปานกลางนะครับ
กีฬาพร้อม
เอาก็ต้องเบรกเกมเสิร์ฟนะไม่งั้นไล่เข้ามานี่เล่นลำบากนะครับบางแก้วนะครับ
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ แตกลูกเสิร์ฟอีกแล้วนะครับอ้าวนะครับ
ได้แต้ม
เอาอยู่หรือเปล่าครับ
ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟไปไหนครับเกมเสิร์ฟตู ผลเกมรับได้ดีมาก เอาข้ามได้ครับเอาครับไม่เหลืออยู่แล้วนะครับแบบนี้ เกี่ยวได้ครับ โอ้ยังอยู่ครับทนายต่อย ลอยมา โอ้โหเกือบตาย โอ้ยบางแก้วครับขวัญผวากันหมดแล้วนะครับ เกือบตีเสมอสิบเอ็ดเท่าเราเป็นเรื่องเลยนะครับ โอ้โหเกมเสิร์ฟล้วนๆนะครับจากเจ็ดแต้มครับ ฝั่งนี้ match point ครั้งที่สามครับ ถ้าเอาไม่ลงนี่แย่นะครับโอ้โหบางแก้วครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับไปครับเข้าช่องกลางทนายต่อยเปิดหัวไปข้างหลังแล้วตู่ยังไงยังไงวิ่งชนกันตีหัวมาก่อนบักเก็บได้ ลอยไปนกต้องทำไงล้นโอ้โหล้นไปนะครับตู่
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงนะครับ ยังไม่เกมนะครับ โอ้โหสูสีดุเดือดเลยครับตอนนี้นะครับ ตามแล้วไม่ถึงนะเวอร์แล้วยังไม่ถึงนะครับ
กีฬาพร้อม
เอาครับ
สิบต่อสิบเอ็ด
แต้มนี้เพื่อตีเสมอครับตู่พัฒนาการสิบต่อสิบเอ็ด เอาครับบะตักหัวครับลูกนี้คิดว่าง่ายนะครับ โอ้โหล็อกอยู่นะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
ครั้งที่สี่นะครับ หยอดทนายต่อยเอาไปหาตู่แล้ว ติดเกี่ยวนะครับนกเล่นเอง เคาะไปเกมนี่ครับต้องเป็นแอดมินมองเกมนะครับแก้เกมนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับบางแก้วครับก็ตีตื้นมาครับ อีกหนึ่งเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมแรกนี่แพ้ไปนะครับ เอาละครับจบเกมแล้วครับขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ
ออกข้างนอกด้วย
ไม่ต้องหัดพื้นเยอะๆครับ